สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีโต๊ะเลื่อยที่เป็นลักษณะอเนกประสงค์เนี่ยแหละครับแต่ว่าใส่ เลื่อย ตัวสำเร็จรูปแล้วก็มีเหล็กหล่อเพิ่มเข้ามาสำหรับเป็นรั้วตัดนะครับเข้าไปดูในคลิปกันครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเป็นโต๊ะ workbench ตัวใหญ่ๆแล้วก็ใส่โต๊ะสำเร็จรูปจะเป็นแบรนด์ใดก็ได้นะครับเราทำให้ทุกแบรนด์นะครับแล้วก็เราก็จะให้ถาดตัดแบบนี้ไป cross cut เพราะว่าบางทีรั้วตัดที่เป็นโต๊ะสำเร็จรูปเนี่ยมันจะเล็กๆใช่ไหมฮะแล้วผมก็จะให้ถาดตัดแบบนี้ไปจะประคองได้เยอะแต่ว่าก็ยังมีบางลูกค้าบางท่านที่อยากจะได้รั้วตัดบางทีตัดแผงตู้หรืออะไรให้มันใหญ่ขึ้นอันนี้ผมก็เลยทำโต๊ะที่มีลักษณะเสริมนะครับอย่างเห็นในรูปเลยก็คือเป็น MT80 นะครับตัวนี้ก็เริ่มจำหน่ายไปแล้วนะครับสำหรับในรุ่นนี้ก็คือรุ่นที่ผมเสริมมาจากตัวเดิมเนี่ยครับใส่ถาดหรือว่ารั้วตัดให้มันใหญ่และกว้างขึ้นนะครับเผื่อว่าท่านที่อยากจะได้ความ smooth และหน้าโต๊ะตัดได้ถึง61 62 เซนแล้วเราเนี่ยนะครับ ครับอย่างที่บอกก็ เป็นโต๊ะเดิมนะครับเสริมรั้วตัดนะครับขึ้นมาถ้าท่านใดที่อยากจะเอาไปเสริมได้ทั้งนั้นนะครับมีรั้วตัดเสริมแล้วนะครับ ทีนี้จากเดิมทีที่เป็นอย่างนี้นะครับ มีลูกค้านะครับอยากได้ ลักษณะรั้วตัดเนี่ยครับเป็นตัว รางหรือว่าตัว cross cut ที่เป็นเหล็กหล่อซึ่งเราก็มีจำหน่ายแยกนะครับแต่ว่าราคาเดียวกันเลยนะครับเป็นรุ่น MT81 นะครับซึ่งเดิมทีเป็น 80 จะเป็นไม้นะครับแล้วก็มีราง2เส้นแต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นเหล็กหล่อนะครับแล้วก็เป็นรางอลูมิเนียม1.50 เมตรตรงนี้นะครับราคาเดียวกันเลยครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับใส่ได้กับเลื่อยสำเร็จรูปหรือว่าโต๊ะเลื่อยสำเร็จรูปเนี่ย table saw ได้ทุกรุ่นเลยนะครับวันนี้ลูกค้าอยากได้254ใส่ตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาดีมากครับประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ใส่รางที่เป็นลักษณะ ball screw แล้วนะครับตรงนี้แต่ว่าด้านหน้านี่ผมยังเป็นรางปกติอยู่เพราะว่าเหตุผลก็เพราะว่าถ้ากับผมใส่ ball screw บางทีมันจะมีการงัดกันบ้างนะครับก็แต่ก็ยังลื่นอยู่เพราะว่ามันทรงความเสถียรเอาไว้ครับเนี่ยฮะไม่ก๊อกแก๊กแล้วนะครับจับตรงกลางเนี้ยครับ สบายเลย ครับส่วนฟังก์ชันผมก็ใส่ router trimmer ได้แล้วก็ใส่รั้วของเขาตัวนี้ครับ เรามีหัวดูดฝุ่นให้แบบนี้นะครับหรือว่าตัวนี้ก็จะมีปากกาหัวโต๊ะให้อีก1อันเผื่อท่านจะไปหนีบไม้หรือว่าทำงานไม้ได้สะดวกขึ้นนะครับ ครับสำหรับพื้นที่ที่ใช้นะครับก็อยู่ประมาณ2เมตรนะครับคูณด้วยอยู่ประมาณ1เมตรนะครับด้านนี้นะครับ ถ้าท่านอยากจะใช้รั้วตัดของเขาเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ใช้ก็ออกได้รั้วซอยก็เช่นกันนะครับรั้วซอยก็อยู่ในระยะงานเล็กๆน้อยๆได้แต่ถ้าเราอยากจะใช้รั้วซอยของเราก็ได้เช่นกันครับถ้าก็ใช้รั้วนี้ได้เลยนะครับครับก็จะได้แม็กซิมัมถึง1.21 เมตรนะครับก็คือครึ่งหนึ่งของแผ่นไม้อัดได้เลย ครับสำหรับรั้วที่เป็นรุ่นเหล็กหล่อแล้วก็มีรางอลูมิเนียมเนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นลูกปืนในแบริ่งนะครับเนี่ยมันจะเสถียรแล้วก็ไม่ให้ตัวเลยนะครับลื่นนะครับ สำหรับถ้าท่านอุดหนุนรุ่นนี้ผมจะถอดไปแต่ผมจะเจาะรูเนี่ยครับแล้วก็ให้อุปกรณ์นี้ท่านยึดนะครับถ้าก็ไปยึดง่ายๆครับตัวนี้ก็มีตัวฝากให้นะครับ2ตัวนะครับแล้วตัวนี้ก็ร้อยกับโต๊ะเลยนะครับหน้าหลังเลยถ้าท่านจะอุดหนุนเราก็ ให้เซตนี้ไปนะครับแล้วไปประกอบเอาได้เลยนะครับสำหรับเซตนี้แต่ถ้าท่านบอกว่า มีโต๊ะรุ่นอื่นหรือว่ารุ่นคล้ายๆกันอยากจะซื้ออุดหนุนตัวนี้ไปก็มีราคาแยกจำหน่ายนะครับ 4,500 รวมส่งนะครับ ครับสำหรับรั้วตัดนะครับเซตที่ซื้อแยกอุดหนุนแยกก็จะเป็นตามรูปเลยนะครับแต่ถ้า อุดหนุนในเซตของตัวโต๊ะงานไม้เราผมจะเสริมตัวนี้ไปให้มันจะดูไม้ขึ้นมานะครับครับสำหรับรั้วตัดนะครับตัวนี้เป็นรางอลูมิเนียมอาจจะอ่อนสักนิดนึงถ้าท่านเอาอะไรมารับก็ได้ครับดึงไปสุดเลยเนี่ยนะครับก็จะได้ที่ระยะตัดโดยประมาณนะครับตรงนี้ก็ได้ถึง85เซนนะครับถึงใบเลื่อยตรงนี้ก็ ซอยไม้80 60ได้เลย ครับอย่างไม้แผ่นนี้80เซนนะครับสมมุติเราซอยมาได้แล้วเราอยากจะมาใส่รั้วตัดเราก็วิ่งเข้ามาชนนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดสไลด์ไปนะครับตัวนี้เราล็อกก็ได้นะครับเราก็วิ่งไปหาไม้ลองสักหน่อยนะครับตรงนี้ครับวิ่งไปนะครับ ปื๊ดไปอย่างเงี้ยครับ80เซนนะครับ ครับถ้าท่านสนใจเจ้าโต๊ะรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีโต๊ะแล้วโต๊ะเปล่านะครับ 18,800 นะครับแต่ถ้าใส่254เข้าไปเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น 26,700 รวมส่งแล้วด้วยนะครับก็ไม่แพงนะครับถ้าเกิดได้ฟังก์ชันขนาดนี้ 20,000 กลางๆเนี่ย 26,700 นะครับ หรือว่าท่านมีเลื่อยรุ่นอื่นนะครับอยากจะไปติดตั้งก็ได้เช่นกันครับหรือว่าเอามาที่หน้าร้านเราผมก็ set up ให้เอากระบะมาเนี่ยครับแล้วก็ส่งไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม